คุณก็ด้วย สำหรับผมคุณก็เป็น คนพิเศษ
오늘 밤도 네 생각이 나 잠이 오질 않아. Oh, every night.
ผมเคยบอกแล้ว ว่าคนที่อยู่มานานแบบผม เห็นทุกอย่างเป็นเหมือนฤดูที่ผันผ่านไปอย่างรวดเร็ว
나도 모르게 맘이 깊어지
ตอนแรกผมคิดว่ากับคุณก็คงไม่ต่าง คิดว่าเป็นเพียงฝนตกเดี๋ยวก็หาย แต่ว่า
린 만큼 더 짙어질 거야.
จนถึงตอนนี้ก็ยังเปียกฝนอยู่เลยครับ
Tell me now how you do it.
แม้ว่าการไม่มีลูกแก้วกับสัญญานั่น จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราไม่ชัดเจน
I wanna be your moon.
แต่สำหรับผมแล้ว
모자라단 걸 잘 알아. 그래도 난 손을
คุณพิเศษมากครับ
볼게. 또 다른 너에게 가는 문일
ที่คุณจะสื่อคือ
เราเป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน
คะ
ผมไม่เคยมีครอบครัวมาก่อน แต่ถ้ามีจริงๆ ก็คงจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้แหละครับ ถ้าบอกว่าเหมือนลูกสาวคงแปลกๆ เหมือนหลานสาวแล้วกันครับ
อ๋อ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIyi。